ส่วนใหญ่ที่เราจะคุยกันภาษีอะค่ะ เรามักจะพูดถึงภาษีเงินได้เนาะไม่ว่าจะเป็นของบุคคลธรรมดาหรือว่าของนิติบุคคลก็ตามเนี่ย แต่ว่าในความเป็นจริงมันมีภาษีอะไรอีกบ้างไหมคะ ที่คนส่วนใหญ่ควรจะต้องรู้ไว้จะได้ไม่เสียโอกาส เชิญพี่หลินค่ะ
โอเคก็อยากจะบอกว่าก็คืออย่างที่คุณกระแตพูดเมื่อกี้พูดถูกเลยคือภาษีเงินได้คือคนไปโฟกัสตรงนั้นเพราะว่ากลัวเนาะตัวเองมีรายได้ตัวเองก็เลยไปกังวลในเรื่องของภาษีเงินได้ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลแต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกเลยคือมันมีอีกหลายภาษีมากๆที่เกี่ยวข้องในชีวิตเราแล้วมีประเด็นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวลองดูในสไลด์ถัดไปได้เลยนะคะเดี๋ยวเราลองดูสไลด์ถัดไปกันนะคะว่ามันมีภาษีอะไรบ้างนะที่ไม่ใช่ภาษีเงินได้นะคะสไลด์ถัดไปเลยนะคะ โอเคตรงนี้ทำมาให้เพื่ออยากจะเห็นภาพรวมการจัดเก็บภาษีอากรของ ประเทศไทย ซึ่งอยากจะให้เห็นนิดนึงว่า ภาษีที่รัฐบาลเก็บไม่ใช่มีแค่ภาษีเงินได้อย่างที่พวกเราหลายคนเข้าใจ นะคะก็จะเห็นได้เลยนะคะทางด้านที่เป็นพายชาร์ตก็คือที่เป็นวงกลมเนี่ยก็จะเห็นว่าภาษีใหญ่รายได้หลักใหญ่ที่สุดของรัฐบาลก็คือจะเป็นจากกรมสรรพากรเนาะ จะเป็นกรมสรรพากรแต่มันยังมีภาษีตัวอื่นอีกกรมสรรพสามิตนะคะกรมศุลกากรมีภาษีตัวอื่นอีกทางด้านขวาตัวเลขนี้เป็นตัวเลขปี65นะคะปีพ.ศ. 2565 ที่หลินเนี่ยไปคัดมาทีนี้เรามาดูกันจะเห็นได้ว่าภาษีทางด้านขวามือนะคะ ผลการจัดเก็บรายได้ของกรมสรรพากรเฉพาะกรมสรรพากรอย่างเดียวนะ จะเห็นว่ามีภาษีอื่นๆคุณกระแตที่ไม่ใช่ภาษีเงินได้บุคคลกับนิติบุคคลแล้วเห็นอันนึงไหม ใหญ่มาก เยอะมาก
ใช่ค่ะ
นะคะก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม
โดดเด่นมาก
ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยนะคะแล้วยังมีอีก2ตัวเล็กๆแต่ก็มีความสำคัญนะคะก็คือภาษีธุรกิจเฉพาะกับอากรสแตมป์ เนี่ยเป็นอะไรที่คนมักจะไม่รู้
ค่ะ
พอคนไม่รู้ก็จะพลาดเพราะทุกๆภาษีถ้าทำไม่ถูกต้องเจอเบี้ยปรับเงินเพิ่มเจอบทลงโทษที่เดี๋ยวเราจะไปคุยกันในหัวข้อท้ายๆนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าในสไลด์ถัดไปนะคะว่าภาษีที่ทุกคนควรรู้มีอะไรบ้าง นะคะ
อา
ภาพนี้นะคะภาพนี้เนี่ยก็คือบอกถึงประเภทของภาษีที่ทุกคนควรรู้นะโดยที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเอาจริงๆทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วคือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากับภาษีเงินได้นิติบุคคลซึ่งสองภาษีเนี้ยเป็นภาษีที่จ่ายเป็นรายปี
อืม
นะคะทุกคนรู้กันอยู่แล้วเลยให้เป็นสีแดงไว้นะคะในส่วนอีก4ตัวที่อยู่ในกรอบสีน้ำเงินอันนี้คือรู้บ้างไม่รู้บ้างหรือบางคนไม่รู้เลย ไม่รู้เลยแล้วเจอเป็นเคสประเด็นหลายๆเคสที่เราเจอกันในลูกค้าของเราใช่ไหมคะคุณคิว ก็จะเจอกันตรงเนี้ยเยอะมากนะคะแล้วมีภาษีอะไรบ้างมาดูกัน1ภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างที่บอกคือเป็นภาษีที่จัดเก็บจากการบริโภคสินค้าและบริการอันเนี้ยเวลาที่ยื่นต้องยื่นเป็นรายเดือน
อืมถูกต้อง
นะคะเป็นภาษีที่จัดเก็บรายเดือน แล้วสิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่รู้นะคะหรือหลายๆคนอาจจะรู้แต่แบบ ไม่รู้จริงๆคือภาษีมูลค่าเพิ่มไม่ได้ถูกจัดเก็บเฉพาะนิติบุคคลหรือบริษัทอย่างเดียวคุณกระแต มันมีกลุ่มบุคคลบางบุคคลที่ต้องเป็นผู้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย
จริง ใช่ค่ะพอฟังแล้วก็เศร้า
เจ็บสุดตัวเนี้ยเจ็บสุดเลยบางคนไม่รู้ แล้วไม่เคยสนใจ พอไม่เคยสนใจก็ไม่ยื่นภาษีไม่ยื่นภาษีก็เจออย่างที่เป็นข่าวไปอย่างที่เคยได้ยินกันเจ็บปวดที่สุดเลยตัวนี้
ผิด
นะคะอันที่สองคือภาษีธุรกิจเฉพาะภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยชื่อมันเฉพาะเลยแหละนะคะก็จะเป็นภาษีที่ ก็จะเก็บเฉพาะที่มันเป็นธุรกิจที่ประกอบการเยี่ยง ธนาคาร อย่างนี้ นะคะ ประกันสถาบันการเงิน leasing หรืออะไรพวกนี้ก็คือที่เขาจะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะมันจะมีคำนิยามที่เฉพาะเจาะจงว่าใครจะต้องเสียภาษีตรงนี้บ้าง นะคะแล้วตัวที่5ก็คืออากรสแตมป์ อากรสแตมป์จะเป็นภาษีที่เกิดขึ้นเมื่อมีสัญญาเมื่อมีตราสาร ใครมีตราสารใครมีสัญญาโดนละเรื่องของอากรสแตมป์นะคะและสุดท้ายคือภาษีอื่นๆภาษีอื่นๆในที่นี้ขอยกตัวอย่างเช่นเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่พวกเราได้ยินข่าวกัน
อืม
นะคะจะเห็นได้ว่าทุกเรื่องเนี่ยตามรูปที่ทำมาเลยทุกเรื่องเกี่ยวพันกับชีวิตเราหมดเลย
คือบางคนเนี่ยคือแต่ต้องยกมืออย่างนี้ค่ะพี่หลินต้องยอมรับว่าตอนที่เริ่มต้นทำงานน่ะก็จะรู้สึกว่า ภาษี2ประเภทแรกอะ01กับ02อะรู้จักโอเค สบายแล้วชีวิตนี้ ไม่ต้องคิดอะไรเพิ่มเติมแต่พอด้วยอายุที่มันมากขึ้นการทำงานที่มันเปลี่ยนไปค่ะภาษีในมิติอื่นๆตั้งแต่3 4 5 6เกี่ยวหมดเลยนะแล้วก็
ใช
กลายเป็นแบบต้องมานั่งเรียนรู้ใหม่ดังนั้นจริงๆแล้วมันคือมิติที่ทุกคนควรจะต้องรู้นะคะแต่ขออนุญาตเมื่อสักครู่นี้ไม่แน่ใจแต่ขัดจังหวะพี่หลินหรือเปล่าพี่หลินมีอะไรจะพูดเสริมอีกไหมคะ
่
ของประเด็นนี้
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่มีประเด็นเสริมคือเราแค่อยากจะบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นภาษีที่ทุกคนต้องรู้อย่างที่คุณกระแตบอกเลยเนาะเพราะว่ามันมี
โอเค
case study เยอะมากที่ คนไม่รู้แล้วมีประเด็น กับสรรพากรด้วยนะ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาต ถูกค่ะถามไปยังคุณคิวค่ะ จากคำถามเดียวกันเลยแล้วก็จากที่พี่หลินอธิบายไปคุณคิวมีอะไรจะเสริมไหมคะหรือว่ามีเคสอะไรบ้างสำหรับคนที่ไม่รู้และคุณคิวได้เจอกับตัวเป็นๆของคนเหล่านั้นค่ะ
ครับ อ๋อก็จริงๆเป็น point ที่อยากเสริมตรงนี้เหมือนกันครับผมฟังคุณหลินเมื่อสักครู่แล้วรู้สึกว่าชอบมากนะครับพูดเรื่องภาษีได้ดูเป็นเรื่องง่ายเข้าใจและเห็นภาพมากๆเลยครับตัวอักษรไม่กี่ตัวเองนะฮะทำให้ภาษากฎหมายภาษีที่ดูเป็นยาขมของคนหลายๆคนนะฮะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูใกล้ตัวเห็นภาพขึ้นนะครับ แต่ทีนี้ในมุมผมเชื่อว่าผู้ฟังหลายท่านถ้าฟังมาถึงตรงนี้ก็จะเริ่มรู้สึกในใจนะแย้งในใจลึกๆว่าเฮ้ย ฉันไม่ถูกเจอหรอกนะฮะมันจะมี3ข้อเลยนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าปกติงานของทางผมเนี่ยคือเราดูแลลูกค้าการเงินบุคคลนะครับซึ่งก็จะเจอกับเจ้าของกิจการฟรีแลนซ์นะครับแล้วก็กลุ่มผู้บริหารในหลายๆบริษัท นะฮะ สิ่งที่รู้สึกว่าเป็น point ใหญ่3ข้อเลยนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าสอดคล้องกับที่คุณหลินพูดเมื่อสักครู่เนี่ยครับ คือมันเป็นภาษีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ สำคัญแต่คนอาจจะไปโฟกัส2กล่องแรก นะครับ แล้วก็เจ้า2กล่องแรกเนี้ย สาเหตุที่คนยังทำกันไม่ถูกต้องเนี่ยครับก็คือเชื่อว่าสรรพากรจะไม่เจอเขา
อืม
อันนี้อันที่1คือถ้าความเชื่อนี้ยังไม่ถูกล้างออกไปครับภาษีจะมีกี่ประเภทคุณจะไม่สนใจละ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะต้องคุยกันครับว่ามันจะมีบางกลุ่มที่เขาอาจจะถูกเจอได้ด้วยเรื่องที่คุณคาดไม่ถึงนะครับ อย่างถัดมาครับเขาก็จะมีความคิดต่อครับว่าต่อให้เจอหรือไม่เจอการเสียภาษีเป็นเรื่องที่แพงครับ จัดการไม่ได้ครับเขาก็เลยพยายามที่จะหลบทุกวิถีทางนะครับหลายหลายคนครับพอรู้ว่าจริงๆภาษีเนี่ยอย่างถ้าได้ฟังรายการนี้จะรู้ว่าจริงๆมันมีวิธีการจัดการนะครับแล้วก็ถ้าเกิดทำถูกกับทำผิดจริงๆบางครั้งราคาต่างกันไม่เท่าไหร่แต่หลับฝันดีต่างกันเยอะเลย
อืม
นะครับและสุดท้ายครับคือสำคัญที่สุดเลยเพราะเขาไม่มีที่ปรึกษาครับ คือถ้าเกิดว่ามีคนที่คุยได้เนาะเราไม่สามารถโทรไปหาสรรพากรมอบตัวแล้วก็ขอคำปรึกษาแล้วพอรู้ว่าสุดท้ายโอ้แพงจังแล้วถอยแบบงั้นพี่ลืมสิ่งที่ผมบอกไปไม่ได้แล้วมอบตัวไปแล้ว นะครับอยากปรึกษาก่อนอยากทำถูกแต่ไม่รู้ทำยังไงนะครับจะคุยกับใครนะครับที่ปรึกษาที่ดีสำคัญ นะครับอันนี้ก็เป็น part ที่ผมคิดว่าอยากเสริมจากเรื่องที่ทางคุณหลินพูดขึ้นมาเมื่อสักครู่ครับว่าภาษีเนี่ยมันมีหลายประเด็นที่ต้องสนใจไม่ใช่มีแค่ภาษีเงินได้บุคคล นะครับ
เห็นด้วยกับคุณคิวเลยค่ะพอทั้ง3แบบเนี่ยแต่เชื่อว่า คนที่ฟังอยู่ตอนนี้อาจจะเริ่มคิดว่าเอ๊ะฉันเป็นแบบไหนกันแน่ สรรพากรจะไม่เจอฉันหรือเปล่าหรือต่อให้เจอก็ไม่อยากทำเพราะว่าภาษีเป็นเรื่องที่แพงหรือไม่มีที่ปรึกษาก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะในโลกแห่งความเป็นจริงเราก็ต้องอยู่กับความเป็นจริง
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดคุณเข้าเกณฑ์ในการเสียภาษีคุณก็ต้องเสียภาษีนั่นเองค่ะ